นิสสัน Pro2X เริ่มต้นดาวน์ที่ 5,900 บาท หรือรับดอกเบี้ย 0% นานถึง 6 ปี ลูกค้าเก่านิสสันลงทะเบียนรับเพิ่มอีก 100,000 บาท สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซลล์จ้าเอกแล้วนะครับผม วันนี้เซลล์จ้าเอกอยู่กับตัวนาวาร่านะครับผม Pro2X นะครับผม เดี๋ยววันนี้เซลล์จ้าเอกจะพาไปชมตัวรถนะครับผม ช่วงหน้าใหม่ใหญ่และดุดัน มาพร้อมไฟหน้า Cross LED ซุ้มล้อแต่งสวยๆ มาพร้อมกับภายในหรูดูมีสไตล์ ท้าย LED พร้อมฝาท้ายช่วยผ่อนแรงสำหรับโปรโมชั่นนะตอนนี้นะครับผมออกรถจ่ายเพียง 5,900 บาท หรือรับดอกเบี้ย 0% นะครับผมนานถึง 6 ปีนะครับผมสำหรับลูกค้าเก่าลงทะเบียนรับเพิ่มอีก 100,000 บาทนะครับผมฟรีเช็คระยะอีก 6 ครั้งนะครับผมรถมีจำนวนจำกัดนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเซลเอ 064-794-4442 ด่วนนะครับ ย้ำนะครับว่าด่วน สวัสดีครับ